สวัสดีครับ เอาล่ะ วันนี้ผมก็จะพาคนดูมาสไลด์ลงจากเขาลูกนั้นกัน โดยใช้เพียงแค่บ้านของผมเอง เราก็จะค่อยๆลงนะครับ โอ้ย เกือบไปแล้ว ไอ้นกอะไรวะน่ะ อุ้ย หวาดเสียว โอ้ย ต้องค่อยๆลงนะครับ โอ้ย เกาะแน่นๆนะ โอ้ย เฮ้ย นกอะไรมันมาเกาะเนี่ย เฮ้ย ออกไปเลย โอ้ ไม่ตกแน่ โอ้ โอเค อย่างที่เห็นไปต้นคลิปเลยนะครับ คือเขาจะให้พวกเราสร้างสิ่งก่อสร้างขึ้นมา แล้วให้พวกเราสไลด์ลงไปตรงนั้นนะครับ ตอนนี้เอ้ย ผมลองสุ่มดูดีกว่านะ อ้าว เฮ้ย มันล็อกมงนี่ว่ะ เฮ้ย ผมเกือบจะได้ไอ้เจ้านูบที่บินได้ตรงนั้นแล้วอะ อะไรเนี่ย โคตรล็อกจัด อ๋อ นี่ไง ผมเจอแล้ว ก่อนอื่นเราก็ต้องสร้างบ้านของเราก่อนนะครับ แต่ของผมมันเป็นเตียงนะ ไม่น่าใช่บ้าน โอ้โอ้เดี๋ยว เดี๋ยว รอด้วย รอด้วย นี่ เราก็ทำการนอนไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าเตียงของเราจะตกเขาแล้วจะเป็นยังไงนะ สมมติว่าวันหนึ่งนอนอยู่แล้วมันตกเขาเฮ้ย เป็นไปไม่ได้หรอก โอ้ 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 เพิ่งลงมาไม่ถึงไหน โอ้ เหลือแค่นี้ละ ตอนนี้เราก็นั่งไปก่อนนะครับ อุ้ย โคตรเร็ว โคตรเร็ว อู้ โอ้ ว้า อ้าว เรียบร้อยครับ ผมตกเตียงเลย โอ้ ตกแล้ว <laughs> แล้วตะกี้ทำท่าแบบยิมนาสติกเลย โอ้ย เดี๋ยวผมทำการซื้อเรืออันใหม่เลยนะครับ อุ้ย นี่ไง ตายละ ชึบ นี่นะครับ เราก็ได้ทำการสร้างเรือใบมาแล้วนะครับ ซึ่งก็ตรงนี้ก็มีที่ขี่ด้วยนะครับ ไปเราไปขี่เรือ เฮ้ย ตัวผมสูงเกิน อ๋อ โอเค เรียบร้อยครับ เข้าไปในเรือได้แล้วนะ ไป ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ทำการออกตัวเลย เตรียมตัวลงเขาใน 3 2 1 โอ้ นูบนอนเลย โอ้ โอ้ พังไปหมดแล้ว ยังเหลืออยู่ ยังรอดอยู่ ยังไงครับ ยังรอดอยู่นะ เฮ้ย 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 อย่าตก อย่าตก เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้คือยังไง ไม่ตก ไม่ตก เอ้ย อ้าว อ้าว เอ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย เหลือผมกับที่นั่งแล้ว ว้า เฮ้ย ไม่ตกด้วย โคตรปลอดภัย โอ้ โคตรหมุน หมุนเป็นสปินเนอร์เลย อุอ้าวที่นั่งพังแล้ว เฮ้ย เย้ ผ่านแล้วนะครับ โอเคผมผ่านแล้วนะครับนี่ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 1,900 เหรียญแล้วนะครับ เฮ้ยบ้านเห็ดใครเนี่ย นี่นะครับคุณดูผมได้ทำการซื้อรถบัสเรียบร้อยแล้ว โอ้เดี๋ยว นี่นะครับรถบัสของเรานะ รถโรงเรียน รถบัสโรงเรียนนะครับนี่ มีหลายที่นั่งเลยนะ เราจะมาดูกันดีกว่าว่ารถบัสคันนี้ มันจะทนต่อการตกเขาสักแค่ไหนกัน ไปกันเลย เรียบร้อยครับลงเขาแล้ว มาดิมาดิโอ้ ยังไหวนะครับยังไหว โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วรถบัสไปนู่นแล้วแล้วตัว คนขับอยู่นี่โอ้ เฮ้ย โคตรสู้ชีวิตโอ้ เอาที่นั่งหายไปละ ขอร้องเส้นชัยอยู่แค่เอื้อม แค่เอื้อมเท่านั้น แค่เอื้อมมือ เฮ้ยเลือดผม ว้าเรียบร้อยเลย แต่ มาเอาใหม่นะครับ รถบัสของเราต้องเอาใหม่ ไปให้ได้มา มาดิ ตอนนี้รถบัสของเรายังไหวนะครับถือว่าทนมากเลยรถบัส แต่ว่าความแบบนี้ก็เวียนหัวเหมือนกันนะ เอาดิ เฮ้ยรถบัสทนใช้ได้เลยนะ โอ้ล้อไปแล้วโอ้ <laughs> เรียบร้อยตัวคนขับเอาอีกแล้ว โอ้ ไป โดดออกจากที่นั่งเลย มาเส้นชัยอยู่ตรงนั้นเอง เรียบร้อย ผ่านละ เฮ้ยไป เราแอบขึ้นเรือยอชต์เขาดีกว่านะครับ นี่ <laughs> แอบขึ้นเรือโอ้โอ้โอ้เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อน <laughs> อุ้ยอุ้ยเรือบินได้ เฮ้ย โอ้แต่ผมหลุดออกจากเรือเรียบร้อยละ โอ้ เฮ้ย เรือยอชต์โคตรเท่อะ เอา มา ไปแบบไม่มีอะไรเลย ไปตัวเปล่าๆนะครับ โอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย ชึบ ว้า ตาย เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมได้ปืนตะขอมาแล้วมันทำอะไรได้เนี่ย โอ้โห อ๋อ มา เราได้ตะขอสไปเดอร์แมนมาแล้วนะครับ นี่ เฮ้ย ผมคิดว่าน่าจะทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะ มา เอาตะขอยึดเอาไว้ แล้วก็ให้รถบัสไปเลย ผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ มาตอนนี้รถบัสเราลงเขาไปแล้วนะครับ แล้วผมก็ยึดอยู่กับตัวรถบัสนะ เอ้ย โอ้ แล้วรถบัสลอยไปนู่นแล้ว อ้าว อ้าว เฮ้ย ชึบ ยึดเกาะ ยึดเกาะ เฮ้ย รถบัสอยู่นู่น โอ้ โอ้ เฮ้ย โอ้ เรียบร้อยครับ สูตรนี้ใช้ไม่ได้ผล แล้วถ้าเราลองเปลี่ยนดูล่ะ นี่ ถ้าผมลองขึ้นไปอยู่บนหลังคารถบัสดูดีไหม ชึบ แบบนี้นะ ไป รถบัสออกตัวเลยนะ ก็มีโอกาสหล่นยากมากนะครับ นี่ นี่ไง แล้วขาผมติดอยู่ในรถบัสด้วย อะ อ้าว เรียบร้อยครับ เอาอีกละ อะ ติดกับเรือยอชต์เข้าไปเลย นี่โคตรเกาะอะ มา ไปกัน เฮ้ย เดี๋ยวเรามียาอยู่นี่หว่า ทำไมตะกี้เราไม่ใช้ยา อุ้ย เรือยอชต์บินได้อะ โคตรเท่อะ เอามาจากไหนเนี่ย โอ้ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะตกแล้ว จะตกแล้ว ตะขอ ว้า เรียบร้อย เรือยอชต์ก็ไปไหนแล้วน่ะ เรือยอชต์แรงเกินนะครับ คือมันแรงเกิน แรงเกินจนตกเลย เฮ้ย บ้านใครน่ะ ชึบ ไปได้ไหม โอ้ ไปไม่ได้ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการสุ่มแมลงเต่าทองมาแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่าว่ามันจะดีกว่ารถบัสผมแค่ไหนเชียว มา ลงเขาละ ยังไหวอยู่นะ แมลงเต่าทองเราก็ตัวใหญ่ใช้ได้เลย โอ้ หัวหายไปไหนแล้ว แล้วไม่เหลือแค่เปลือกมาเนี่ย โอ้ มา ได้เวลาลงทางลาดชันละ มาดิ โอ้ อะไรเนี่ย แมลงเต่าทอง เฮ้ย ตัวใหญ่สเป่าไม่ได้อะไรเลยเนี่ย อ้าว เรียบร้อยครับ ทำผมตกอีก โอ้ รถบัสผมยังดีกว่าอีก โอเค รถบัสก็ไม่ได้เรื่องพอกัน <laughs> อุ้ย นี่คนดูผมมีอะไรมานำเสนอ ผมได้ของดีมาด้วยนี่ มีเรือนะครับ นี่นะครับ เรือที่ผมนั่งตอนแรกที่ผมอยากได้ แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับที่ character Roblox ผมเปลี่ยนไปไม่ใช่ชายกล้ามโตตัวสีแดงนะ เพราะว่าผมเปลี่ยนนะครับ แม้นมันเข้าเรือยอชต์ไม่ได้นะ มา เรือยอชต์มันก็แรงใช้ได้ แต่ทำไมมันไม่บินอะไร ตอนที่ผมเห็นตอนแรกมันบินได้ไม่ใช่เหรอ โอเค แต่ช่างมันเถอะ มันก็ อุ้ย มันก็ทนใช้ได้เลยนะ เพราะว่ามาถึงตรงนี้แล้วมันก็อะไรหลุดไปแค่นิดเดียวเอง แต่ว่าผมตกข้างทาง โอ้ แล้วก็ของที่ผมอยากจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ เครื่องบินนะ ถึงมันจะแรงไม่เท่าเรือก็เถอะ แต่ว่ามันก็ใช้ได้เลย หรือว่ามันแรงกว่าเยอะหรือ เฮ้ย เดี๋ยวผมลิ้นพันละ หรือว่ามันแรงกว่าเรือ ไม่รู้ดิ อะไรแรงกว่าละนี่ โอเคนะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ผมขอฝากเพจ Facebook ของผมด้วยนะครับ ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลย แล้วก็ใครอยากเล่นแมปนี้ก็ลิงก์ด้านล่างเช่นกัน แล้วก็ชื่อของผมใน Roblox โปรไฟล์ผมใน Roblox ก็ใต้คลิปนี้แหละ ทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนี้เลย โอเคนะครับ แล้วผมก็เกาะท่อนไม้ของใครไปไม่รู้นะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่น่าสนใจแฮะ